อ่ามาเร็วๆครับ มาดู CU-TEP ข้อนี้กัน ยังคงอยู่ใน พาร์ท Error นะครับ ข้อนี้พี่ว่าหูยสนุกครับ สนุกครับ มีลักษณะเหมือนเกมนิดๆด้วยนะ เดี๋ยวมาดูอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ กฎของ Error เนี่ย เราจะไม่แปลถูกไหม เราจะไม่เริ่มต้นที่การแปลกันก่อน เพราะว่ามันจะหลงทางได้เร็ว ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงดี เราก็จะทำการจัดโครงสร้างนะครับ พอจัดโครงสร้างเสร็จปุ๊บ เราก็จะเจาะเข้าไปใน grammar ที่เป็นรายละเอียดเนาะ คราวนี้ก็มาดูโครงสร้างหลักกันก่อนนะครับ เออเราเห็น the อยู่แล้วขึ้นต้นมา ซึ่ง the เนี่ยนำหน้าคำนาม แต่คำนามที่จะเป็นหลักจริงๆ อยู่ที่คำว่า theory นะครับ อ่ะ อยู่ตรงนี้ ตรึง verb แหละครับ verb เอ้า เราเห็น verb to be เลยอยู่ติดกันนะครับ ก็คือ is am are หรือว่า was were ตรงนี้เราเห็น were แล้วครับ เออการที่น้องเห็น were เนี่ย มีความหมายว่า were เนี่ย มันใช้กับ subject ที่เป็นพหูพจน์นะครับ อันนี้ทราบเนาะ ถ้าเกิดมันเป็น subject เอกพจน์เราก็ใช้ was นะครับ เพราะฉะนั้นง่ายและจุดที่ หนึ่ง เราสามารถเช็คได้ละว่าคำว่า theory ที่เรากำลังเห็นเนี่ย โอเคเป็น noun อยู่แล้วแหละ แต่เป็น noun แบบพหูพจน์หรือเอกพจน์นะนะครับ เพื่อที่ว่าจะต้องเข้าชุดกับคำว่า were ซึ่งเป็นพหูพจน์ ทีนี้พี่ก็จะเขียนอย่างนี้ให้ดูนะครับ theory ถ้าเป็นเอกพจน์นะเขียนแบบนี้อ่าแบบนี้เป็นเอกพจน์นะ แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ครับ ถ้าเป็นพหูพจน์ เราก็จะทำการเปลี่ยน y เป็น i ซะ แล้วเติม es มันก็จะเป็นพหูพจน์ ก็เท่ากับว่าคำว่า theory ที่เขียนรูปนี้เปลี่ยน y เป็น i เติม es ไปแล้ว อย่างนี้ถูกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดน้องอยากจะเช็คอีกทีนึง หรือบางคนอาจจะมองมาที่ตั้งแต่คำว่า the two ก็ได้ เนื่องจาก the two นี่ two คือ สองสิ่งใช่ไหมครับ มันก็มากกว่า หนึ่ง ถูกไหม พอมากกว่า หนึ่ง มันก็เป็นพหูพจน์ครับ เพราะฉะนั้นตรงคำว่า theory ยังไงเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปพหูพจน์อยู่ดี ตรงนี้ก็เหมือนกับถูกไปแล้วนะครับ คราวนี้เขาไม่ได้ขีดเส้นใต้แค่ theories แต่เขาขีดเส้นใต้คำว่า philosophical มาด้วยนะครับ ก็จากทั้งประโยคนะ The two philosophical theories were incompatible. One acknowledged the existence of free will. The other denied it. อ่า คราวนี้ตรงนี้ครับ philosophy philosophical เนี่ยสะกดลงท้ายอย่างเงี้ยครับ equal equal เนี่ยบ่งบอกความเป็น adjective อ่าเขาจะมีหัวข้อที่ต้องเรียนกันนะครับ เรื่อง adjective suffix เนาะ ทีนี้ adjective ขยายหน้า noun ก็เผอิญว่าคำว่า theory ที่ทำหน้าที่เป็น subject อยู่เนี่ย มันก็เป็น noun อยู่แล้วไงครับ ถูกไหมครับ พอเป็น noun มันก็เป็น subject ได้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือน adjective ที่ขยายอยู่หน้า noun และเป็น noun แบบพหูพจน์ด้วยนะ นะครับ เป็น y เป็น i และเติม es เพราะฉะนั้นข้อที่ หนึ่ง จุดที่ หนึ่ง ไม่มีอะไรผิดเลยครับ โอเคไหมครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูไปเช็คจุดที่ สอง จุดที่ สาม หรือแม้แต่จุดที่ สี่ ว่ามีจุดไหนที่เป็น error ใช่ไหมครับ พี่จะขอให้น้องสังเกตเครื่องหมาย สอง อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวน้องดูตามพี่นะ เครื่องหมายตรงนี้ครับ เราเรียกกันว่าเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายโคลอน เครื่องหมายโคลอนเนี่ยเอาไว้ใช้เพื่อขยายความอธิบายความเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นถ้าประโยคข้างหน้าเนี่ยมันเป็นลักษณะที่แบบมีข้อความประมาณหนึ่งแต่ยังไม่ชัดมาก พี่จะขอเรียกตามสูตรพี่ว่าหน้าเบลอหลังชัด เราจะใช้เครื่องหมายโคลอนเข้าไป ตรึงหลังประโยคที่หนึ่งได้นะครับ เพราะประโยคที่หนึ่งยังไม่ชัดเจนพอนะครับ ยังไม่ชัดเจนพอ พี่จะเรียกมันว่าหน้าเบลอนะครับ พอข้างหน้ามันเบลอปุ๊บ เราจะทำให้ข้างหลังมันชัด โดยการใส่เครื่องหมายนี้เข้าไปก่อน โคลอนเข้าไปก่อน ปึ้ง แล้วมาขยายความให้ข้างหลังมันชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ่า ข้างหลังเนี่ยเขามาขยายความต่อว่าเขากำลังพูดถึง สอง ทฤษฎีคำว่า theory คือทฤษฎีนะครับ อ่ะ พี่แทนตรงนี้แล้วกัน มันเหมือนกับมี หนึ่ง กับมี สอง โอเคไหม มี สอง ทฤษฎี คราวนี้ทฤษฎี สอง ทฤษฎีเนี้ยมัน incompatible คือมันเข้ากันไม่ได้ มันไม่ลงรอยกันนั่นเองนะครับ อันนี้อธิบายให้นิดนึง แต่ปกติพี่จะไม่นิยมแปลนะ พี่จะไม่นิยมแปล อันนี้พี่แปลให้นิดๆหน่อยๆก็พอ ทีนี้ดูต่อครับ พอหลังโคลอนปุ๊บเดี๋ยวต้องขยายความถูกไหม เขาก็ขยายความว่าอันที่หนึ่งเอาละครับ อ่ะ สมมติว่าหยิบอันที่หนึ่งมาพูด เนี่ยเอาอันที่หนึ่งมาพูดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มันเป็นรูปแบบประโยคมาแล้วนะ เพราะว่าเราจะเห็นว่า one เนี่ยสามารถเป็น pronoun แล้วก็เป็น subject ได้เลย เสร็จปุ๊บเรารู้ได้ไงเราก็เห็น verb ด้วย verb นี่ก็เป็น verb ช่องสองด้วย โอเค verb ช่องสองเป็น verb แท้แล้ว เห็นไหมครับ คู่นี้มีประโยคตรงนี้แหละ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่า one acknowledge the existence of free will ซึ่งมันจะคืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องห่วงที่จะไปแปลมันจุดนั้นนะครับ ขอให้รู้ว่าโครงสร้างมันมาตามนี้ก่อน เราก็สามารถเช็คได้ คราวนี้พี่จะพาน้องเช็คนะครับ เนื่องจากคำว่า one เนี่ยเป็น pronoun ได้ อ่า อันนึงเป็นอย่างนี้ และอันที่เหลือเป็นอย่างนี้ อันนึงเป็นอย่างนี้ อันต่อไปเป็นอย่างนั้น อะไรเงี้ยนะครับ one เนี่ยเป็น pronoun พอเป็น pronoun ก็เป็น subject ได้ เสร็จปุ๊บต่อด้วย verb แท้คำว่า acknowledge มันมีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วใช้ tense ถูกไหมอ่า เรื่อง tense เนี่ย เนื่องจากว่าดูนะครับ อย่างไปดูประโยคที่ใช้คำว่า were นะครับ อ่า were นี่ไม่ได้ขีดเส้นใต้ใดๆ นั่นก็เท่ากับว่า were เนี่ยเป็นเรื่องราวในอดีต และเขาก็ใช้แบบถูกต้องไปแล้ว เพราะฉะนั้นในการขยายความต่อเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ one acknowledge เป็น verb ช่องสองพี่ว่าก็ไม่ผิดนะครับ เพราะแสดงว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องที่มันพูดถึงเรื่องในอดีตว่ากันเถอะนะครับ อ่า tense เนี่ยก็เป็น past tense เป็น verb ช่องสอง acknowledge ก็เติม ed เข้าไปก็ไม่ผิดนะครับ เอานะ จุดที่สองไม่ผิดแล้วนะ one ไม่ผิด acknowledge ไม่ผิด คราวนี้ไปดูจุดที่สาม ก่อนจะถึงจุดที่สาม เราจะดูเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงครับ มีเครื่องหมายที่ให้สังเกตกันอีกแล้ว อ่า เครื่องหมายแบบนี้คือ semicolon อ่านได้สองแบบนะครับ จะอ่านเป็น semicolon หรือ semicolon ก็ได้นะครับ ความสำคัญของ semi หรือ semicolon เนี่ย ตรงนี้คือเอาไว้เป็นคำเชื่อมสองประโยค เป็นจุดเชื่อมสองประโยคดีกว่า อ่า มันสามารถเป็นจุดเชื่อมของสองประโยคได้ นะครับ มันเชื่อมได้เลยว่ากันเถอะนะครับ เสร็จปุ๊บ อ้าว แล้วเราจะทำไงต่อดีนะครับ เราก็มาเห็นว่าถ้ามันเชื่อมสองประโยค แสดงว่าข้างหลังมันก็เป็นประโยคได้อีกถูกไหมอ่าเพราะมันกำลังเชื่อมประโยคอยู่ งั้นเราก็เห็นว่าเขากำลังใช้ deny ซึ่งเป็น verb ช่องสองเนี่ย ก็เป็นเรื่อง past tense อีกแล้วนะครับ สรุปว่าประโยคที่เรากำลังเห็นในข้อนี้ใช้ verb ช่องสองหมดเลย อย่างเงี้ยนะครับ เราเห็นแล้วว่า deny เป็น verb แท้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องหา subject ให้แหละ ถูกไหม เอ๊แล้วเรามองไปเราก็เจอคำว่า other อยู่คำเดียวเลย แต่ other ที่สะกดอย่างเงี้ย ขอบอกนะครับว่าเป็น adjective นะครับ อ่า other อย่างนี้เป็น adjective นะครับ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยผิดแล้วครับ เพราะถ้ามันเป็น adjective มันเป็น subject ไม่ได้ แต่เราต้องการ subject โอเคไหม เราต้องการ subject เพื่อที่จับคู่กับคำว่า deny และลงตัวนะครับ ส่วนในข้อที่ สี่ โอสบายมากครับ ข้อที่ สี่ มันถูกต้องอยู่แล้วนะครับ deny it ก็คือปฏิเสธมัน อ่า มันเนี่ยก็สามารถเชื่อมโยงมาหาคำว่า existence ได้ ปฏิเสธสิ่งนี้นะครับ แต่จุดเนี้ยง่าย ไม่มีอะไรผิดพลาดหรือเป็นข้อสังเกตให้เห็นว่า เอ๊ะ มันมีช่องโหว่พอที่มันจะผิดนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ได้ยากจุดที่ สี่ คราวนี้จุดที่ สาม ครับ ความยากของจุดที่ สาม มันยังไม่จบเท่านี้นะครับ เพราะมันเกิดคำถามขึ้นมาว่าสมมุติว่ามันผิด มันจะแก้ยังไง จริงอยู่นะครับว่าเวลาตอนน้องเข้าสอบอะน้องไม่ต้องแก้ แต่เวลาตอนเรียนพี่จำเป็นจะต้องสอนให้ละเอียด เพื่อที่น้องจะได้มีความรู้ที่แน่นหนา แล้วเอาไปต่อยอดในข้อถัดๆไป นึกออกไหมครับ ดังนั้นเราก็จะพาดูเพิ่มเติมตรงจุดนี้นิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบในส่วนนี้ออกไปนิดนึงก่อน ถ้าสะกดอย่างนี้นะครับ the r สะกดอย่างนี้ other เนี่ย มันจะเป็นแค่ adjective ไงนะครับ ซึ่งพอเป็น adjective มันเป็น subject ไม่ได้ เราก็เลยต้องแก้ให้เป็นเรื่องของ pronoun ซะ คราวนี้พี่มีสอง choice ให้น้องเลือกครับ เอานะครับ พี่จะพูดว่ามีสอง choice ให้น้องเลือก ถ้าให้น้องเลือกนะ ระหว่าง the other อย่างนี้ กับ the other อย่างนี้ เอาละสิครับ จริงๆ เป็นเรื่องที่เราเรียนกันมาตั้งแต่มต้นแล้วนะครับ อ่า มปลายในบางโรงเรียนก็อาจจะได้เรียนอีก อ่า หรือแม้แต่คอร์สที่เราเรียนพิเศษกันต่างๆนานาเนี่ย บางทีเราก็ได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้วครับ แต่มันลืม มันลืมนะครับ เพราะฉะนั้นการทำข้อสอบต้องฝึกฝน ท่องจำบ้างอะแล้วก็ทำมันบ่อยๆ การทำบ่อยๆคือการทบทวน เพื่อให้ความถี่ในการที่ข้อสอบแนวแนวเดิม โจทย์คล้ายๆเดิม มันวนกลับมา ซ้ำไปซ้ำมาเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะจำกฎเกณฑ์ได้แม่นยำขึ้น โดยเฉพาะใครที่ยิ่งใกล้เข้าสอบเนี่ย ยิ่งต้องรีบทำข้อสอบเยอะๆเลยนะครับ ทำในความถี่ที่มากพอด้วย อย่างนี้ เอาอย่างนี้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวมาทบทวนสูตรเรื่องนี้ให้ ดีไหมครับ อ่ะนะ พี่จะขอขึ้นสูตรมาเลย อ่า สูตรของเรื่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ว่าสรุปหลักการใช้ another others the other แล้วก็ the others แบบที่มี s นะครับ อ่ะ พี่จะพูดเอาเอ่อแบบสองอย่างแรกกันนะ สองอย่างแรกน้องเห็นมันลงท้ายด้วย s ไหม น้องไม่เห็นถูกไหมพอน้องไม่เห็นเนี่ยก็คือพูดง่ายเลยครับ เป็นเอกพจน์ครับ อย่างเงี้ยครับ เป็นเอกพจน์ครับ อันนี้เป็นเอกพจน์ครับ คำว่า another ยิ่งดูง่ายใหญ่เลย เพราะจริงๆแล้วมันคือคำว่า and และบวก other ครับ เห็นไหมครับ สมัยก่อนก็ชื่อกันว่าเขียนกันอย่างนี้จริงๆนะครับ อ่า แล้วก็ another another อ่านไปอ่านมามันคือ another อยู่ดี นานวันเข้ามันได้ถูกเขียนแบบติดกันนะครับ จุดนี้ไม่ยากเลย ไม่ว่าจะเป็น another หรือ the other แบบที่เป็นเอกพจน์ เดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังอย่างนี้ครับ อ่ะ สมมติว่าน้องมี อ่ะ มีอันนี้อยู่ อ่ะ พี่เขียนลงไปประมาณ หก อัน พี่แทนด้วยดินสอก็แล้วกัน สมมุติว่าน้องมีดินสออยู่ หก อัน อันที่หนึ่ง สมมติอันที่หนึ่งนะ เราก็ใช้คำว่า one ไป อันที่หนึ่งสมมุติบอกว่าเป็นสีแดง อ่ะ อันที่หนึ่งเป็นสีแดง อ่ะ และกำลังไล่ต่อไปว่าอันถัดไป อันถัดไปเป็นสีเขียว สมมตินะ <laughs> สมมติเป็นสีเขียว อ่า เราก็ใช้ another ถ้าจะไล่อันถัดไปอีก ก็จริงๆก็ใส่ another ไปก็ได้ ก็อันถัดไป อันถัดไปนะครับ แต่มันเป็นการไล่ทีละอันนะ เพราะฉะนั้นอันแรกขึ้นต้นมาเป็น one และอันต่อไป another another ไปเลย โอเคนะครับ จำดีๆนะครับ มันคือเอกพจน์นะ เวลาไล่ไปอย่างนี้ ทีละอัน ทีละอัน ต่อไปครับ ไปดูการใช้ the other ครับ ก็ยังคงเป็นเอกพจน์นะ เห็นไหมครับ จุดนี้ยังคงเป็นเอกพจน์นะ อ่ะ แต่ว่ามันจะมีการรู้จำนวนละ สมมุติว่าเรามีดินสออยู่สองแท่ง อ่า แท่งที่หนึ่ง แท่งที่หนึ่ง เอาใช้วันขึ้นมาเลย บอกว่าแท่งที่หนึ่งเนี่ยมันสั้น อ่า แท่งที่หนึ่งมันสั้น ต่อไปมันมีแค่สองถูกไหม ถ้าอย่างนั้นอันถัดไปเนี่ย มันก็จะชัดเจนแล้วครับว่า อ่ะ เราใช้ the other ตรงคำว่า the เนี่ย มันใช้เข้ามาเพื่อเป็นบอกว่ามันเหลืออีกอันเดียว คือมันรู้จำนวนเลยครับ มันเหลืออีกอันเดียว การที่มันเหลืออีกอันเดียวโดยนัยยะโดยเซนส์มันแล้วเนี่ย มันมีความจำเพาะเจาะจง มันมีการชี้เฉพาะครับ นึกออกไหม พอมันชี้เฉพาะปั๊บเนี่ย โอเค ที่เหลือเราก็เอาคำว่า other มาใส่ปกติเลย มันก็จะได้คำว่า the other มา แค่นั้นเองครับ อ่ะ เราก็บอกว่า one เดี๋ยวนะ อัน อันที่หนึ่งนะ อันแรกเนี่ย คือมันสั้น แต่อันที่สองเนี่ย อ่ะก็ the other เป็นไงครับ อ่ะก็มันยาว ก็แค่นั้นเองนะครับเนี่ยนะครับจุดสังเกตมันไม่ยากนะครับน้องสังเกตก่อนว่าเออคำมันเติม s ไหมถ้ามันไม่มีการเติม s ใดๆยังไงมันก็เป็นเอกพจน์แล้วลองก็ไปดูนะครับว่าถ้าเป็น the other เนี่ยเมื่อไหร่ที่ใช้ the เข้ามาเนี่ย the ก็คือ the นั่นแหละนะครับมันบ่งบอกว่ามันรู้จำนวนมันเหมือนมีการชี้เฉพาะเหมือนว่ารู้จำนวนอยู่ไกลๆรู้คร่าวๆอยู่รู้แน่ๆแหละไม่ใช่รู้คร่าวๆรู้แน่ๆโอเคถัดไปครับไปดูตรงจุดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนสีปากกาบ้างเอาสีแป๊ดๆเลยไหมเอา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 นะครับคราวนี้มาดูตรงที่เป็น the others แบบมี s แล้วก็ others แบบมี s จุดนี้ครับมันสำคัญตรงที่มันมี s เนี่ยครับเอาปากกาพี่ไม่เห็นเปลี่ยนสีเลยอะเอาเอาเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนอ่ะเห็น s ไหมครับเอากลัวไม่เห็นครับเห็น s ไหมครับอย่างนี้บ่งบอกได้เลยนะครับว่ามันต้องมีอีกหลายอันนะครับคือพูดง่ายๆมันจะเป็นพหูนั่นเองอ่าจุดนี้มันจะเป็นมีความเป็นพหูพจน์แล้วนะครับทีนี้ไปดูนะครับอ่ะพี่ขอเริ่มที่อันสุดท้ายก่อนคำนี้ครับ others other เนี่ยสมมุติว่าน้องมีเอาปากกาแล้ว <laughs> น้องมีปากกาอยู่ประมาณห้าแท่งอ่ะแท่งที่หนึ่งขึ้นต้นมาเป็นวันปกติแท่งอ่ะอันนึงนะมันสั้นนะอ่าอันนึงมันเป็นปากกาที่แบบสั้นๆนะครับปากกาก็ได้ดินสอก็ได้อ่ะต่อไปครับต่อไปเขากำลังจะพูดถึงอันอื่นๆที่เหลือแต่ขี้เกียจพูดทีละอันไงครับพอขี้เกียจพูดทีละอันนี่ก็บอกว่าอันอื่นๆที่เหลือคราวนี้คำถามคือน้องดูสิครับมีปากกาห้าแท่งแท่งหนึ่งอ่ะมันสั้นแล้วอันที่เหลือมันอีกเยอะไหมอย่างน้อยมันก็เป็นพหูพจน์ละถูกไหมมันเหลืออีกสี่อันไงสี่อันก็มากกว่าหนึ่งเพราะมากกว่าหนึ่งก็เป็นพหูพจน์อยู่แล้วถูกไหมครับพอเป็นพหูพจน์เนี่ยในคำว่า other เราก็เลยเติม s เข้าไปซะปึ้งเติม s เข้าไปนะตึ้งตึ้งตึ้งจบเลยครับแค่นั้นเองครับอ่าโอเคนะครับก็จะหมายถึงอันที่เหลือแต่มันเติม s เข้ามาเรารู้แล้วล่ะว่าเหลือหลายอันโอเคนะครับต่อมามาถึงอันที่เป็นมี the other บ้างแล้วเนี่ยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูดีนะครับถ้าตราบใดก็ตามเนี่ยมันยังมีอ่ะพี่เอาจุดนี้มาพูดนะถ้าตราบใดก็ตามน้องยังเห็น s อยู่เนี่ยนะครับลงท้ายเงี้ยแปลว่าเป็นพหูพจน์แสดงว่าหลายอันถูกไหมอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างจริงดูนะครับสมมุติว่าน้องมีปากกาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ปากกาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะเนี่ยนะครับอ่ะมีปากกา อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน <coughs> ถ้าน้องมีปากกาสี่แท่ง อ่า ปากกาสีด้ามสีแท่งก็ว่าไปนะครับ อ่ะ อันที่หนึ่ง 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 เอาขึ้นต้นมาเป็น one อยู่แล้ว อันนี้ไม่ยากนะครับ แต่ทีนี้น้องไม่ได้จะพูดแบบทีละอัน น้องจะพูดรวมไปเลยว่า อันที่หนึ่งอ่ะ อัน อันแรกอ่ะ เออ มันแบบ มันสั้นนะ แต่อันที่เหลือทั้งหมดเนี่ย มันยาว คราวนี้น้องมีปากกาอยู่สี่ด้าม น้องพูดว่ามีสั้นอยู่แท่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันที่เหลือเป็นไงครับ อันที่เหลือก็รู้ว่าเหลืออีกสามถูกไหม คือพูดง่ายรู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่อ่ะ พอรู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ มันข้อ มันก็ค่อนข้างเป็นการชี้เฉพาะ ชี้จำเพาะเจาะจงเข้าไปแล้วนะครับ ถูกไหม มันเหมือนมันรู้อ่ะ พอมันรู้ว่าเหลืออีกสามนะ เหลืออีกสามนะ อ่ะ มันก็เป็นว่ารู้จำนวน อย่างเงี้ยก็ใช้ the เข้ามาได้ แต่เวลาอ่านจริงเป็น the โอเคไหมครับ อ่ะ อันตรงนี้ที่เหลือเนี่ยเราจะพูดเป็น the other นะครับ อ้าว แล้วก็มันมีสามถูกไหม มันมีสาม มันก็มากกว่าหนึ่งก็เป็นพหูพจน์ อ่ะ ก็มี s เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ พี่เชื่อว่าไม่ได้ยากเกินไปนะครับ มันสนุกด้วยซ้ำนะครับ ในการที่จะทบทวนและจำเรื่องพวกนี้ให้ได้นะครับ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นก็จะกลับไปที่โจทย์ข้างบนอีกรอบนึง อ่า กลับมาที่โจทย์เราข้างบนอีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับ วิธีการแก้น้องมาดูนะครับ มันมีอยู่สองอันใช่ไหม เขาบอกว่ามีอยู่สองทฤษฎีทางปรัชญา อันที่หนึ่งเขาก็ใช้ one เห็นไหมครับ นี่ไงครับ one ครับ โอเค อันที่สองอะครับ อันที่สอง เออ เฮ้ มันมีอยู่แค่สองอัน อันที่หนึ่งพูดไปแล้วใช่ไหม one อันที่สองเนี่ยก็เหมือนเหลืออีกอันเดียว เหลืออันเดียวเนี่ยก็เป็นเหลืออีกหนึ่งอันแบบรู้จำนวนเลยนะ ใช่ไหมครับ อย่างนี้ก็ใช้เป็น the ไปเลยถูกไหมอ่ะ ใช้เป็น the ไป โดยที่ต้องมี s ไหม ไม่ต้องมี ก็มันเหลืออันเดียวไงครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ใช้กรณีแบบมี s แล้ว มันจะต้องเป็นกรณีแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ โอเคไหมครับ แล้วก็เอาจุดนี้ไปตอบเลย เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ อ่า โอเคนะครับ จุดนี้ให้เราแก้เป็น the other ซะ ก็จะถูกเลย แล้ว the other แบบนี้เนี่ย ก็เป็น pronoun พอมันเป็น pronoun มันก็จะไปเป็น subject ได้ โอเคไหมครับ ถ้าเป็น pronoun มันก็เป็น subject ได้ เป็น subject ได้ เดี๋ยวมันก็ไปจับคู่กับ verb ตัวนี้ แล้วก็ลงตัวกันพอดีนะครับ โอเค ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ใครที่ยังตามไม่ค่อยทันหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ทบทวนหลายรอบได้นะครับ โอเค เอาใจช่วยครับ